ไก่เดือน อ่า
ใช่ไหม
ไปเลย เวียงไป ชึบ
ไปไกลๆนะ เนี่ยกองนะ ไปไกลๆเอาไปเวียงให้สัก
ข้อมูลเจ้าเต็ม
อ้าว
ตายบอกว่าบาดปล่อยมันบาดเอามึงเอาเอามึงเอามึงมีปัญญาบ่บาดเอาถึงน้องถึงน้อง
อมหัว ไปเลยอ่ะไปทั้งหมดไป
ถึงน้อง
ไป
อืม ถ้าพอมันขึ้นออกไป เอาไปพูดนะหนักไปทางนี้
อย่าแม่ไปพุ่นละอย่าแม่ไป
เลือกตัวเดียวนั่นก็เดือนนั่นตัวเดียว
พอละหามว่านั่น
พ่อละ
พอแล้ว
มืออื่นจังติด
อ่ะจับดีๆ
อุ้ยเดี๋ยวมาไล่ตัวหนึ่ง
อ่ะจับดีๆ อืมคนมวน
ไอ้นายดมจีดอยู่หมวยมึงได้นอนคือจิบ่นอน
มันกินอะไรเจ๋มันตกสา
ดึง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 
อุ้ยคือตัวใหญ่
ไอ้ตัวนี้ยังไง
ได้ไหม
เอาเอา
เอาลองลอง
กูบาปร้านกูหานี่ ไปบาทมันจะกินมันกินมาอยากได้หรอปะ ตาม
โอ้ย
หมานหมานพี่น้องหมาน
ใหญ่ใหญ่บ้านกับ
บ่เพ่หอดปลาดอกกูก็ได้
ตายแล้วย่ายหวาน
ไปมาเมื่อบ้านกูไม่เป็นตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันหลาย
โอ้ย
เอา
อ่ะ
นอนเลือตัวเดียว ไอ้ยาวาไปเก็บ
เอามามันจะกองกา
ไปของว่านั้น